ในหนึ่งวันเราควรดื่มน้ำขั้นต่ำเท่าไหร่ และถ้าเราดื่มน้ำเยอะมากๆเลยเนี่ยจะดีหรือเปล่า ปริมาณน้ำดื่มสะอาดขั้นต่ำสำหรับผู้หญิงคือ 2.7 ลิตรต่อวัน และผู้ชาย 3.7 ลิตรต่อวัน จริงอยู่นะคะว่าร่างกายของเราต้องการน้ำตลอดทั้งวัน แต่ไม่ได้หมายความว่าการดื่มน้ำเยอะมากๆจะให้ผลดีกับร่างกาย วิธีการง่ายๆนะคะที่จะเช็คว่าคุณดื่มน้ำมากเกินไปหรือเปล่านะเช็คได้ที่สีปัสสาวะค่ะ ถ้าสีปัสสาวะเป็นสีใสกลิกนะคะ นั่นเป็นตัวที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณได้ชะล้างแร่ธาตุบางอย่างออกไปจากร่างกาย วิธีการแก้ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้คุณไปดื่มน้ำเปล่าผสมเกลือชมพูเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในเกลือชมพูเนี่ยจากงานวิจัยบอกว่ามีแร่ธาตุมากถึง 84 ชนิด อย่างนี้นะคะก็จะช่วย balance แร่ธาตุให้กลับมาได้ค่ะ เทคนิคในการดื่มน้ำให้ลีนไวสำหรับคนทำ IF นะคะ หลังตื่นนอนดื่มไปเลยค่ะ ครึ่งลิตร ดื่มได้สูงสุด 1 ลิตรสำหรับคนที่หิวง่ายหิวบ่อยนะคะ ให้ดื่มน้ำไป 1 แก้วก่อนอาหารค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศร้อน หรือคุณทำกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานเยอะ เช่นเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย คุณสามารถที่จะดื่มน้ำเพิ่มได้ค่ะ แล้วอีกจังหวะหนึ่งที่คุณจำเป็นมากที่จะต้องดื่มน้ำทันที ถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะดื่มครบโดสของขั้นต่ำไปแล้ว นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกระหายน้ำให้ดื่มน้ำทันทีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่อยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย IF แบบสุขภาพดี อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean ค่ะ หลังจากกดติดตามแล้วสามารถเลื่อนดูคลิปความรู้และเทคนิคต่างๆ ในการลดหุ่นด้วย IF การปรับการกิน ปรับไลฟ์สไตล์องค์รวมได้ในช่อง Life Go Lean ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ